บอกบอกถือสามงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ บ่ได้บอกหลายคู่อย่างนี้คู่เดียวขอรอนี่
ตบหัวบอกเลยนะ
ครับ
ตบหน้าเลย
ตบใส่ก็ปู่
ตบน่าจะเป็นห้อยนิ้วมือไปแล้วครับเนี่ยข้างนี้สี่นิ้วไปแล้วแล้วตบลูกชายเราเนี่ย
ป้า
ตบหน้าบอกเลขด้วยไหมครับ
ผีนะ
มันบอกแต่บอกในฝัน
บอกได้ฝัน
ครับ
อืมถือแค่งวดแล้วก็ค่ะ
ถูกสามงวดแล้ว
โอ้ยสามงวดเลยแม่ป่า
ปู่
สามงวดแล้ว
แม่นครับ
โอ้
แม่ป้านี่คือคือใครครับปู่
กับเป็นพี่สาวแม่ครับ
อืม
เป็นพี่สาวแม่
ตอนนี้ท่านอยู่ไหนครับ
ก็คือเราอยู่หมองคันผมลงเที่ยวไปล่ะอยู่ข้างดอนเสียได้
ท่านเสียแล้ว
โอ้ว่า
จักสองเดือนมั้ง
โอ
ว่าแม่น้โอปออย่าไปหาเพิ่นเด้อ
เป็นเป็นวิญญาณ โอ้ย
หาก็เสียไปได้ประมาณจักสองเดือนนั่นแหละครับ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วแล้วท่านก็มามาบอก
ที่แรกที่แรกเพิ่นน่ะไปบอกลูกชายเพิ่น
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ครับ
อืม
งวดที่นั่นที่ว่ามันออกสองหนึ่งน่ะ
ครับ
อืม
ครับเป็นสันโอ้ผมเลยว่ารอบมานี้ต่อมาต่อมาล่ะมาเข้าฝันผมนะ
ครับ
ว่าอั่นไปบอกลูกไปบอกลูกชายลูกชายกับบ่มีปัญญาเอาบ่ซื้อเพราะว่า
อืม
โอ้
บาดนี้แม่ป้าสิให้มึงว่าซั่น
ครับ
ให้ไปให้กลับหัวบาดนี้
อืม
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดก็
ให้เก้าหนึ่งดอกหกหนึ่ง
เออ
อืม
ครับเป็นซั่น บาดนี้ลงผมย่างผ่านลงไปดังก็ไปจมไปแล้วแหล้ว โอ้แม่ป้าสนอกบัดเจ้าให้ลูกเจ้าบัดให้ตรงเนาะสนอก
เออ
บัดให้หลานได้ปีนหัวปีนหาง
อืม
บาดนี้งวดต่อมามันก็ออกหนึ่งสองอีกอย่างนี้ไปเนี่ย
ครับผม
บาดนี้บางสองสามมื้อเลยฝันบาดเนี่ยฝันว่าต่อไปนะแม่ป้าให้ตรงๆมันคือบ่ซื้อเอาเพราะว่า
เออ
อืม
แม่ป้าให้ตรงให้ตรงซับกันก็ให้บุกหยวนแล้วว่ะ ให้แบบเดียวกันเลยครับบ่ได้ปีนหัวปีนหางแต่เราว่าแล้วจมให้
ครับ
อืม
เออแล้วศูนย์แหละ
<laughs>
เสียวจังไดอีกก็สั่นเป็นเป็นแม่ป้าให้มาปีนหัวกับจมให้แม่ป้าเพราะว่า
อืม
ครับ
อ่าแม่ป้าให้ตรงๆพัดกับบ่ซื้อเอาไม่วายอยู่เดียว
ให้ตัวใดก่อบ่งั้น
โอ้หกสามนี่
แล้วให้ซ้ำกันกับให้ให้ลูกเล่าความนะสองหนึ่งเด้
เออ
ครับ
สองหนึ่ง
กับหกสามมันเด้ครับแต่เราให้ให้ตรงๆนั่นคือเราจมให้คือเราให้แบบเดียวกับลูกเราคือบ่ซื้อเอาเราว่า
อืม
อื
ครับ
จมให้
มคือบ่ซื้อว่าติ
ครับ จมให้จมที่แรกนั้นคือคือผมน่ะจมให้เราก่อน ว่ามาให้หลานปัดให้กับหัวกับหาง บัดให้ลูกปัดให้ตรง
ครับ
อืม
ๆแล้วก็ปัดแล้วเฮ็ดใส่แกว่างวดต่อมาออกสองหนึ่งตัวเดียวกับลูกไส้เราเลย
เออ
อื
โอ้ยเงือดไหลเด้สะดอก
มเข้าตรง
แสดงว่างวดเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะปู่เนาะ
แม่นครับ หันบ่ได้บ่สลาดเอาถึงเราจมนี่ว่า
ๆอืม
วังฝันวังว่านเมื่อก่อนเราศูนย์ไหนว่าสัน
โอ
น้องศูนย์พอ้
ก็คือ
ปู่ปู่ฝันตอนบ่นี่
เป็นวิญญาณนะครับ
ครับมัน
ฝันว่าเพิ่นศูนย์ให้
แม่นครับล่าสุดเนี่ยวังสองสามมือขึ้นหลังเนี่ย
โอ้
ฝันว่าแม่ป้าเนี่ยเราศูนย์ให้เราเครียดให้
ห่วย
ว่าให้ตรงมาได้กับบ่ซื้อ
อืม
บัดนี้สิสิซื้ออยู่บอกว่าสันเราถามแล้วว่าสิเอาไปแลกไปเปลี่ยนบ่เนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ก็อยากได้แล้วก็แม่ป้าอยากให้ซั่นดอก ไม่ให้ก็ให้บ่หลายแล้วเพิ่นว่า
อืม
ครับ
ให้เจ็ดสิบสามสิบแล้วว่า
หึ
ให้เจ็ดสิบสามสิบระวังสิเด้
งวดนี้เหรอครับ
แม่นครับ
ให้ให้ตัวไหนนะปู่
เจ็ดสิบสามสิบระวังสิเด้
อ
เจ็ดสิบสามสิบื
ม
ครับเป็นจังซั่น
อายุเราจักปีละปู่
ห่วยผมจำบ่ได้เด้อบาดนี่ เกิดพ.
อืม
ศ. สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบ่
สี่เก้า
สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ด
ครับประมาณนี้แหละ
อืม
สองสี่เก้าเจ็ดกับสี่
หกสิบเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ครับประมาณ
พ่อสอนบ่ค่ะสองสี่เก้าเจ็ดเอา
ครับ สองสี่สองสี่เก้าเจ็ด
ผู้เพิ่นผู้ผู้คนตายน่ะสองสี่เก้า
ประมาณประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบได้ไหม
กาสิมันหกสิบหกสิบเก้าเจ็ดสิบแหละประมาณนี้แหละ
เจ็ด
หกสิบเก้าเจ็ดสิบเนี่ยเนาะ
เออ
ครับ
อืม
อาสิประมาณหกสิบเก้าเจ็ด
ก็
ก็
สิบปี
คือ
ตรงเลขพอดีตัวนี้นี่เนาะ
ครับ
ก็คือท่านเสียไปแล้ว
เจ็ดสิบปี
ครับเสียได้สองเดือน
แต่ท่านมาบอกเลขตลอดเลยใช่ไหม
เจ็ดสิบปี เจ็ดสิบปีโอ้มาตรงค่ะ
สามงวดแล้วครับนี่งวดที่สี่
งวดนี้งวดที่สี่
แม่นครับเป็น
ก็คือสามงวดนี้คือเป๊ะเลยใช่ไหมครับปู่
กะห่วยถามผมบ่ว่าแต่เปียแล้วครับบ่บ่ได้ดินบ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงหมดแล้ว
ให้ไม่หลายหางด้วย
ว่าให้คู่เดียวเที่ยวละคู่ครับเที่ยวละคู่เท่านั้นมาให้ร้านก็ให้คู่เดียวนั่นแหละคือ
อืม
ครับ
กันนั่นแหละแต่หันปีนหัวบัดให้ร้านน่ะ
ครับ
คือเพิ่น
บัดนี้งวดต่อมาแล้วพอให้ตรงจนร้านผัดบ่สลาดเอาให้ตัวเดียวก็บ่ให้เราให้ลูกพุ่นเด้
อืม
อื
ครับ
ม
ครับจนบ่สลาดเอา
ให้สามงวดแล้ว
สามงวดแล้วครับนี่งวดที่สี่
งวดที่สี่
งวดที่สี่นี่
คือเพิ่นตายเห็นบ่
ครับเพิ่นตายได้สองเดือน
โอ้
ครับอืม
ในแต่เพิ่นเสียใหม่ๆเลยนี่
ครับเริ่มจะบ่เริ่มเพิ่นให้ตั้งแต่เพิ่นตายใหม่ๆ
โอ้
ครับเป็น
ว่าตั้งแต่เสียปุ๊บก็ให้เลยเหรอครับปู่
แม่นครับให้ลูกชายอันดับแรกเลย
เป็นวิญญาณมาบอกเลขเป็นผีเนาะจ้ะเนาะคันเว้าภาษาบ้านเฮาก็เป็นผีมาบอกเลข
ครับ หอยบ้านเฮากับผีที่เฮ็ดให้ของงานก็ตาย
อ๋
โอ้
ครับเป็นจั่งซั้น
อพ่อพ่อเพิ่นให้แม่นเนาะ
คือคือท่านห่วงลูกเนาะ
ครับเราอยู่ติดดอยหม้องผมที่ลงไปเฮ็ดอันเวียกนั่นล่ะ
ครับ
เราผู้อื่นอยู่บ่ได้เราอยู่ได้เนาะ
ให้สามงวดแล้วว่าซั่นพี่
อ๋อบ้านบ้านเพื่อนอยู่ตรงนั้น
แม่นครับ
น้อง
โอ้ใกล้ๆปู่ที่ไปทำพิธีเลย
แม่นครับแต่เราอยู่ข้างนอกก็ซื่อ
อ๋อ
อ่าเราอยู่ข้างนอก
ครับ
ลูกชายเรานี่จนลึงพู้นแหล้วลึงผี
เห็นเห็นผี
โอ้มาบอกเลขลูกชายถูกน่ะ
ครับบ่เพิ่นว่าแต่ธรรมดาแต่แม่พันตายก็เที่ยวเห็นเห็นอยู่บ่เซา
อื
พากันเห็นที่แรกกันเห็นได้พงไพพากันปืนไล่ยิงจ้ะ
ม โอ
<laughs> พากัน้ปืนไล่ยิง
ผีน่ะ
แม่นครับจนจนผมได้ไปบอกพี่จังจังพากันเซา
<laughs> ฝันน่ะ
ก็คือเขาเขาไม่รู้ใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อ๋อ
เห็นตาแก่งๆเขาแล้วบ่ได้พันจักดีนะ
อื
แล้วทีนี้แม่แม่เสียปุ๊บแม่ก็มาบอกเป็นประจำ
ม
แม่นครับบอกนี่แหละงวดที่สี่
อันเจ็ดศูนย์สามศูนย์นี่คือมาบอกปู่
แม่นครับ
แล้วมาบอกลูกเขาว่าตัวไหนครับปู่
ผมก็จะได้ถามอยู่มื้อนี้
ปู่ไปถามให้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะมาตามนะ
ครับได้ได้ได้ลงไปกันมันยังบ่ค่อยพ้อเขาปานใดเขาไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
ครับ
โอ้มาบอกลูกถูกทุกงวดเลย
แม่นครับ
มาบอกปู่กับมาปู่เป็นหยังกันกับเพิ่นค่ะ
เป็นหลานครับเป็นหลานคิงๆนี่แหละ
โอ
อื้
เป็น
ครับ
ม
หลานเป็นหลานของผู้ที่เสียไปแล้ว
ครับ
ครับ
คันลงไปพุ่นคันฝนตกไปลีน้ำเราแหล้ว <laughs> ฝนตกฟ้าฮ้อง
ก็คือว่าเขาเนี่ยจะมาบอกลูกก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาบอกปู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือเราบอกลูกเราที่แรกอ่าผมเราไปจมให้เราย่างลงไปก็
ครับ ครับ
อืม
ไปฮอดหม้องเรือนเราอยู่ก็จมแหล้วให้ฮักแต่ลูกว่าบ่ฮักหลานหลานเที่ยวมาอยู่บ่เซาซั่นดอก
เออ ครับ
ยามมื้อคืนละฝันซั่นเดะฝันก็ได้เลขตัวนั้นล่ะตัวอันสิบเก้าออกสิบหกนั่นล่ะ
ครับ
ต่อมาก็ก็มาได้อันหกสามนั่นล่ะ ครับกับสองหนึ่งนี่คือคือจะเราเฮ็ดใส่ว่าต่อไป
เออ ครับ
คือเราบอกลูกชายเราบอกสองหนึ่งอ่าผมเลยว่าของผมคือได้กลับหัวคือไปตรงๆให้ลูกชายแล้วซั่นดอก
ครับผม
อ่าเราก็เลยให้มาให้ตรงๆกับลูกชายละตัวเดียวกันเลยบาดเนี่ย
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันไปขึ้นว่าสิออกอีกเนาะมันจ่อกันกระดอกกระแด่
อืม ครับ
เว้นงวดเดียวนึงแหมก็สิว่าก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราศูนย์ให้เราเครียดให้ไรโอ้ยแม่ป้าให้ตรงมาได้ก็บ่เอาแล้วบ่ซื้อเนาะ
ครับ
บัดนี้สิเอาอยู่บ่สินี่โอ้ยเอาแล้วแม่ป้าให้ผมก็วางสีตัวเอาเอาก็เอาตัวเจ็ดสิบ สามสิบเพิ่นว่าหัวเอียงเนาะ
เจ็ดสิบสามสิบ
ครับเจ็ดสิบ สามสิบเอียงเนาะเจ็ดสิบเจ็ดสิบ สามสิบตัว
เราต้องมาลุ้นกันว่าท่านจะไปให้ลูกตัวไหนตัวเจ็ดสิบสามสิบไหมเนาะปู่เนาะว่ามันจะตรงกันไหม
แม่นครับ แม่นต้องรอต้องไปถามมันก่อน
นะปู่เนาะ ส่วนมากมาบอกลูกชายนี่สองตัวหรือสามตัวครับปู่
ถ้าสองครับสองตัวตลอด
อ๋อ
บ่เคยบ่บ่ได้บอกสามตัวแต่มีแต่สองตัว
มีแต่สองตัวแต่ว่าก็เข้ามาแล้วเนี่ยสามงวดแล้ว
แม่นครับ สามงวดละบ่ได้บ่ได้บ่ได้ขยับขึ้นขยับลงแล้ว
ครับ
ตรงๆเลยล่ะบอกลูกชายเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ก็งวดแรกบ่ถึงงวดที่สองก็ถึงน้อยๆงวดสำคัญก็ถือคือกันแต่คันถือบ่หลายคือกันเพราะว่าเป็นจังซี่มันบ่คิดว่าสิมาอีกมันมันตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าแม่นผมเป็นคนละตัวมันก็สิเอาหลายอยู่นั่นแหล้ว
อื
ถือพอได้ฟังว่าซั่นว่า
ม ครับ
แล้วก็ไปเตียบหัวเว้ยเขาจมให้ว่า <laughs> ว่าให้ให้ร้านให้กับหัวบ่ให้ลูกให้ตรงๆอยู่แล้ว
ครับ
ผัดอ๋อมาให้มาให้ตัวเดียวกันไผสิไปซื้อเนาะมันออกไปแล้วงวดว่าหันนี้เนาะ
อืม
ใช่ครับ
ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันเสียน่ะปู่ก็เที่ยวไปหลบฝนนำเพิ่น
ก็แว่ลงไปกันคันมื้อใดคันลงไปเจอกับนั่งเล่นน้ำเหล้าแด่กันจังย่างลงเข้าไปครับ
อืมเข้ามาแล้วสามงวด
เที่ยว ครับแว่เล่นน้ำเหล้าประจำ
ครับ
คันขึ้นมานี่สิเรากำลังสิไปตลาดกับแว่เล่นน้ำเหล้าก่อนคือเก่าหั่นน่ะครับ
อืม
ค่ะ
ซั่นเรา
ก็คือท่านเสียมาแล้วสองเดือนแล้วเนาะ
ครับสองเดือนน้อยๆล่ะสองเดือนกว่า
เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับเดี๋ยวจะให้ปู่จันไปตามให้นะ เอฟ ซี เนาะให้
ครับ
เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผมว่าแนวทางตัวเลขมันตรงกับที่ท่านมาบอกปู่จันไหมแต่แต่ปกติมันตรงกันไหมครับ
ครับ ครับ ตรงครับตรงแต่ว่าคือเป็นของเพิ่นของลูกนี่สิตรงตลอดแต่ของผมสิกิได้ปีนหัวงวดที่สองกันเด้
ปู่ครับ อ๋อ
อ
ของลูกนี่จะเป๊ะ
ืม
ตรงเลย
ครับ
ครับบ่มีขึ้นบ่มีลงบ่ได้ปีนหัวปีนหางเลยว่ะมีแต่กลับมีแต่อยู่หน้าคืออยู่หลังเท่านั้น
ลูกเนาะกันเลยให้ตรงใช่ไหม
ครับเที่ยวผมสิกลายลงไปผมเที่ยวลงไปก็จมตลอดแล้ว
อ๋อ
ให้ลูกเพิ่นให้ตรงเนาะให้หลานได้ปีนหน้าปีนหลัง
<laughs> เอา เอฟ ซี พิมพ์รอไว้
โอ้เพิ่น
ครับ
นะครับผมพิมพ์รอไว้
ให้แม่นเนาะ
โอ้แม่นครับแม่นเติบอยู่
นะฮะ
ให้แม่นเติบเด้บ่หันนี่ก็
เด้ ให้บ่บ่ได้ว่าให้สองคู่สามคู่นะคู่เดียวขอหล่อเลยเด้อให้
อ้อ
ครับผม
บ่หันก็
แนวก็คือลูกชายเราก็เป็นคนบ่ค่อยมักเล่น
หกสาม
ครับ
มักมักซื้อปานใดตัวนี้ครับ
อืม
มักแนวพุ่นน่ะบักเมาพุ่นน่ะลูกเราน่ะ
โอ้โห
<laughs>
แต่ว่าหันเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นได้
แม่นครับ
ครับ
พากันซื้อก็พอได้ฟังอยู่ว่าซั่น
อืม
เมาละอั่นเห็นผีแม่บ่มาหา
โอ้ยบ่ว่าแต่เห็นผีผู้ลูกชายหลาเพิ่นหั่นว่าแม่ตบฮอดหน้าพู้นแหล้ว
อืม โอ้ผีตบหน้า
เออ
มันกินเราตลอดยี่สิบสี่พุ่นน่ะ
<laughs>
เพราะว่าแม่อยู่แม่จมให้ก็บ่ค่อยกินเท่าใดแม่บ่อยู่โอ้ยกายลงไปหาใดคันเห็นมันเมาโลด
ตบอีหลีนี่บ่ปู่
ครับ
ตบหน้านี่
ตบจะเห็นแหละจน
บ่ได้ฝัน
มันก็คือเขาได้ผู้เอาสู่ผมฟังนะผู้ลูกชายนะ
เขามาบอกอยู่เทิงเฮียนเลย
ผีตบหน้าน่ะแบบบ่ฝัน
ครับ
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่
แบบเมาเนี่ย
บ่
ไหมปู่
บ่ได้ฝัน้
โอ ยขนคิง
ผีตบหน้า
ตบตบแม่ตบหน้าจะนั่งไห้พุ่นแหล้ว
ป
อ่า
จ
าด
โอ
นสะเดือจนลุกท้วนลงไหม
นั่งอยู่แม่ตบเนี่ยเห็นเลยเห็นวาบเลยสบาย
เออ
เป็นห้อยฟ้ามือแดงครึ่งพุ่นแหล้ว
มันคือตื่นสวย
โอ้โห
ติ ก็ตบยามใดนี่ยาม
เป็นจังซั่น ที่แรกวันแรกน่ะนั่งกินเหล้าอยู่ผู้เดียวแหล้วพวกพ่อก็นอน
ครับ
จ้ะ
ใส่มันบอกสุฟันว่าใส่เพียเลยมันก็สะเดิดเลยล่ะโดดดงเลยแล้วนะลูกยืนเลยืแหละจากนั่งกินอยู่น่ะบา
อ ม
โอ
นี้ไปนอ้นนอนมานอนตื่นสวยแม่ว่าใส่บ่ปลุกอีกให้ลูกไปเฮ็ดงานอีกเด้เพราะว่ากิจวัตรประจำวันเราสิปลุกลูกเราตลอดเด้ครับหามลูกบ่ให้กินเหล้าปานนี้ลูกเพิ่นมักหลายนี่
ครับตบหน้าเลย
แม่นครับ
อันนี้ไม่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันยังก็มันบอกว่ายังเห็นห้อยนิ้วมืออยู่เด้เนี่ยสี่นิ้วกาตาดอยู่ไงบ่เห็นนั่นถ่ายเห็นสี่นิ้ว
โอ้โห
ผีแม่ตบหน้า
โอ
เห็นสี่นิ้วกาตาดยังไงว่าสี่นิ้วนี่เลยนะพ่อเปีย
้
<laughs> เต็มแก้มอยู่
โอ้
ตบเสยว่าซั่น
โอ้เพิ่งเคยได้ยิน
ครับ
โอ้ขนคิง
นะปู่เนาะ
โอ้คักเติบอยู่เด้เรา
ลุก
ครับครับ
แนวเราห่วงลูกก็คือเฮียนี่เพิ่นบ่มีบ่มีลูกสาวมีแต่ลูกชายเบิด
อืม โอ้
ครับ
มีลูกจักคนจ้ะ
มีสะ มีสามชายตายไปแล้วผู้หนึงยังสอง
อืม
สองนี่แล้วระบบพันละวนพันละวนกันอยู่กับขวดนี่แหละ
ครับ
อืม
อย่ามาของแท้อะไรนะ
ปู่จันนี่เป็นหลานเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ครับเป็นหลาน
บอกถูกสามงวดล่ะ
ครับสามงวดตรงๆเลยล่ะ
เป็นแนวทางเพิ่นเอามาสูนให้เนาะค่ะเนาะว่าให้ตรงๆบ่เอาว่าซั่น
ครับ เราเราจะเอาอยู่บ่สินี่งวดนี้สิเนี่ยห้วยเอาแล้วแม่ป่าให้ผมก็วางสิตัว
ครับ
เอาเอาก็เอาเจ็ดสิบสามสิบเพิ่นว่า
เจ็ดสิบสามสิบ
งงเลยเจ็ดสิบสามสิบ
อืม
เพิ่นมาบอกเจ็ดสิบสามสิบ
สิบสามสิบ
แม่นครับ
อืมคืออยู่เดะล่ะ
งงเลยแหละคือกันผมก็ได้ยินแล้วว่าเจ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบสามสิบปั่นปั่นปั่นของเลยเนาะ
อืม อืม เออเจ็ดสิบสามสิบเพิ่นว่า
ครับเพราะคันผมว่าขนาดเนาะก็เสีย
ร่วมบ่
คันร่วมมา
เออไม่แน่เลยปู่
เจ็ดสามศูนย์
ครับ
สามตัวเนาะ
ครับคันร่วมกันดิ
คันอยากได้สามตัวเจ็ดสิบสามสิบเนาะ
อืม
ครับ
เจ็ดสามศูนย์
ครับ
ต้องไปย้ำกับลูกชายท่านอีกรอบหนึ่งเนาะปู่จันเนาะ
แม่นครับ ครับ
ว่ามันตรงกันไหม
ครับมื้อนี้คันบ่พ้อเขาบ่เห็นอันนี้ผมถามไปแล้ว
ครับอื ม
แต่ว่าบอกดูๆนี่ไปบอกลูกชาย
ครับ
ครับ
บอกลูกชายนี่บอกสองตัวขอรอเลยอะบ่
เขาพอบ่ซื้อบัดนี้
ซื้อก็ซื้อน้อยๆงวดแรกเขาบ่ได้ซื้อเลย
บ่
ครับ
ครับงวดที่สองนั่น
เขาเขาเป็นคนบ่ซื้อหวย
ครับเป็นคนบ่ซื้อ
อ๋ออันนี้ก็ว่าฝันเด้อพี่น้อง
คันบ่อีหลีเราบ่ซื้อเด้
อ๋อ
ปู่
ว่างวดที่สองได้บาทได้จักสี่ห้าพันนี่ล่ะ
ครับผม
ว่างวดล่าสุดนี่ได้เก็บหมื่นมาสิตัวงวดต่อไปนี่คันแม่นมานี่มันสิ
อืม